สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ปังก็ว่าจะพาทุกคนไป ไปขอตัวเลขกันเนาะ ที่ศาลเดี๋ยวจะไปช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ออกไปเตรียมอุปกรณ์ ก็คือประทัด แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ที่ศาลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ลงคลิปช้าเมื่อวานไม่ได้ลงพอดีว่าปังทำคลิปเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไม่ได้อัปโหลดลงช่อง และปังก็ ไปเผลอลบทิ้ง ไปเผลอกดลบทิ้ง แล้วก็เมื่อวานที่บอกว่าจะไปขอ ไปขอ เลขที่ศาลนะคะ ปังก็ไปขอมาแล้ว ก็ว่าจริงๆอ่ะจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูบรรยากาศที่ปังไปขอ แต่พอดีว่าพี่สาวเลิกงานดึกเมื่อคืนนะคะ ก็เลยไปกันตอนหนึ่งทุ่ม ไปมืดๆเลยไม่มีบ้านคนด้วย ไปกันมืดๆก็ มันถ่ายแล้วมันมองไม่เห็น ปังก็เลยไม่ได้ถ่ายมาแต่ว่าเอาตัวเลขมาฝากทุกคนนะคะ ให้เป็นตัวเลขแทนเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังฝันกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาจะให้ดูตัวเลขท้ายคลิปเนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันที่สิบสองฝันว่า ถูกรางวัลที่สอง สามใบ เลข แปดหกเก้า สองศูนย์เจ็ด ได้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รางวัลที่หนึ่งคือเลข แปดหกเก้า สองศูนย์แปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสอง ฝันว่าพายุพัดฝาผนังบ้านเปิด หลังคาเปิด ฟ้าผ่าลงดินประกายไฟเป็นสีลุ้ง บ้านเลขที่ แปดสิบแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสอง ฝันว่าพ่อที่เสียมาบอกให้ไป ไปซื้อเลข เก้าหกเก้า งวดที่แล้วก็บอกพ่อก็มาเข้าฝันบอกนะคะ เลขหนึ่งเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสอง ฝันว่าคนแก่ที่เสีย มากับเพื่อนมาบอกเลข เก้าหกเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ ฝันว่าไปถวายของกินให้วิญญาณที่ล่วงลับ จุดธูปไหว้เสร็จบอกพี่ให้จุดธูป ใบ้หวยให้หน่อย เผื่อว่าเขาจะให้โชคก็บอกเห็นเลขสี่หกแปด เมื่อวาน เมื่อวานออกหวยลาวไปแล้วนะคะ หกเก้า เมื่อวานวันที่ สิบสี่เนาะ ออกหกเก้าหนึ่งสี่ เมื่อวานวันอะไรนะ สิบสี่ตุลา ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า เออผู้ชายฝันนะคะ ไฟไหม้บ้านสองหลัง ทะเบียนในฝันเนี่ยสามหกศูนย์ แต่จริงๆแล้วทะเบียนบ้าน สามสิบสามทับสองกับ เก้าสิบสี่ทับหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่ามีคนยื่นกระดาษ เขาบอกมีเลขสองสามเต็มกระดาษเลย เขาบอกถูกมาสี่ห้างวดแล้ว แต่ที่เขาโพสต์อ่ะ เขาโพสต์เลขสี่ชุด ไม่มีเลขสองสาม แต่ปาไปอ่านในคอมเมนต์เขาอ่ะ เขาบอกว่าเมื่อคืนเขาฝันว่าผู้หญิงอ่ะมาให้เลขสีแดง บอกว่าซื้อเลยซื้อเลยแอกออกแน่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าโดนจับขังในห้องขังนักโทษหญิง คดีอุกฉกรรจ์ พยายามออกจากห้องขังผู้คุมไม่ให้ออก สรุปฝันอยู่ในห้องขังนะสามรอบ และก็โดนจับอีกรอบหนึ่งตอนตีห้า เขาบอกเห็นเลขสีแดง หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็มีเลขสองสีดำอีกตัวหนึ่ง คนฝันอายุสี่สิบเอ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า ลุงคนหนึ่งล้ม เลยไปช่วย ลุงยื่นเลขให้ดู เราจับมาดูเจ็ดสองห้า แกบอกว่าไปทำบัตรมา ทำเลขแบบนี้ให้ด้วย ต่อมาคุณยายฝันเมื่อวันที่สิบสอง ฝันว่าตาที่เสียมาดูกองราคาข้าวเปลือก ข้าวเปลือกมีสองกอง ตาถาม ข้าวเปลือกกองไหนแน่นยาย ยายบอกกองที่หลานกระโดดอะแน่น ตาก็บอกกองเนี้ยห้าร้อยไม่มีขาด มีแต่จะเกิน อีกกองน่าจะหนึ่งร้อย รวยแล้วแหละมึงเอ้ยวาดเอ้ย ไม่มีขาดก็คือไม่ต่ำจากนี้ มีแต่จะเกิน ก็ลองตีกันดูนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสอง ฝันว่าใส่เงินในบาตรพระห้าร้อย พอเห็นว่าเป็นแบงค์ห้าร้อยเลยหยิบคืนใส่หนึ่งร้อยแทน ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสาม ฝันว่าไปไหว้พระ ไหว้เสร็จก็ขอเลข จับได้เลขห้า คนข้างๆจับได้เลขห้าสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่ารถยนต์สองคัน ชนกันไฟไหม้ ไฟลามมาโดนรถเครื่อง เอาน้ำสาดดับไฟได้ทัน ทะเบียนรถเก้าสามสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่าแม่บอกว่าจะไปทำบุญใหญ่ให้ลุง แม่บอกว่าวันที่เจ็ดแม่ชี้ไปที่วันที่เนาะ เขาบอกเลขเจ็ดเป็นตัวสีแดง ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบสี่ เขาบอกเมื่อคืนเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดเขา เขาฝันว่าแม่เนี่ย ด่า ด่าเขาว่า ซื้อทำไมหนึ่งสามหวยมันออกแปดสี่ ไอเราก็บ่นว่างวดที่แล้วออกแปดสามนี่จะมาออกแปดสี่ล็อกแน่ๆเลย เมื่อวานออกฮานอยพิเศษเจ็ดแปดสี่เจ็ดสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสาม ฝันว่าไปซื้อกุ้งมังกรมาผ่าแล้วก็เผา กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ตั้งสามตัว เขาพูดกับแฟนเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าล้างทำความสะอาดบ้านยาย เก็บขี้หมา บ้านเลขที่ยายหนึ่งห้าหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันเมื่อวันที่สิบสาม ฝันว่าได้ใส่สร้อยคอ ร้านทองเนี่ยกดในเครื่องคิดเลขนะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสาม ฝันว่าขับรถจะไปขายของ แล้วรถเนี่ยตกคลอง นั่งร้องไห้เสียใจ ทั้งรถทั้งผ้าที่จะเอาไปขายจมน้ำ ทะเบียนรถแปดแปดหนึ่งสี่ เมื่อวานออกหวยลาวไปแล้ว หกเก้าหนึ่งสี่ นะคะ คนนี้เขาเล่นหวยรายวันด้วย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสอง ฝันว่า ผู้คนดีใจกันยกใหญ่ เลยถามว่าเป็นอะไรกันดีใจขนาดนั้น เขาบอกว่าถูกหวย เขาถามเราว่าแล้วถูกไหมล่ะ เราก็ตอบไปว่า สามเจ็ดห้า ยี่สิบคูณยี่สิบจ้า แล้วก็เต้นกันบันเทิงเลย เขาบอก ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสอง ฝันว่า ล้อรถโดนถอดหมดเลยทั้งสี่ล้อ ทะเบียนรถ สี่สี่ศูนย์สาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสามฝันว่าไปพักที่บึงโขงหลง จะไปถ้ำนาคาแต่ขึ้นไม่ได้เราสวดมนต์แผ่เมตตา ขอพรให้มีโชคจะกลับมาใหม่ มีคนปั่นจักรยานมาบอกรางวัลที่หนึ่ง ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าห้าหนึ่ง เราเอาลอตเตอรี่ออกมาดูเลขที่เราซื้อมานะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามห้าหนึ่ง เขาบอกว่าเขาถูกใต้ดิน ห้าหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่ามดวางไข่เต็มบ้าน บ้านเลขที่หนึ่งหกทับหนึ่ง ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า มีคนให้ดูเลขที่เขาจะซื้อ เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ห้าร้อยคูณห้าร้อย เขาก็เลยพูดไปว่าอ้าวแล้วจะไปคูณโต๊ะทำไมคนนี้เล่นแต่หวยไทยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สิบสี่ฝันว่า พ่อที่เสียบอกว่าอย่าลืมตองหนึ่งนะ ตองหนึ่งถ้าเรา แปลงเลขมันจะเป็นหนึ่งสาม วันนี้ก็มีฝันที่จะเล่าเพียงแค่นี้นะมันเป็นฝันของ เมื่อวานกับวันก่อนส่วนวันนี้ปังยังไม่ได้เขียนเลยเพราะว่าวันนี้ มีฝันน้อยมากแล้วก็ฝันไม่โดนเลย ฝันอะไรก็ไม่รู้สลึมสลือเบอร์เบอร์คล้ายๆแวบแวบอะไรประมาณเนี้ย อ่าแล้วก็เมื่อวาน เมื่อวานปังไปขอเลขมานะคะ ก็ที่แรกอะปังจุดธูปก่อนแต่ว่าธูปเนี่ยมันไหม้นานปังก็เลยไปจุดประทัดนะคะ ปังก็ขอท่านสามตัวตรงอะ เผื่อใครชอบ เก้าสามสองห้าหนึ่ง แล้วก็ อันนี้คือเลขธูป เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เลขประทัดแล้วก็เลขธูปนะคะ ห้าเก้าสอง ตัวเลขมันเหมือนกันที่เก้าสองมันผิดกันที่ เอ่อเลขธูปเนี่ยมันมีเลขห้า แต่ในประทัดก็มีก็มีสามตัวเลยนะในในห้าเก้าสองเนี่ย ในประทัดก็มีถ้าเราเรียงตัวเลขใหม่ มันจะเป็น สามเก้าห้าก็ได้ฮะอ่านี้แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ อันนี้ปังก็ แล้วก็เมื่อกี้นี้ปังดูเลขของคุณยายฝันแม่น คุณยายฝันแม่นฝันแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ ของช่องพี่โชคดีชาแนลเนาะ เมื่อกี้ปังดูเพราะว่าปังกดติดตามพี่เขาไว้ คุณยายฝันได้สองเก้า คุณยายฝันแม่นนะคะ สองเก้า ทีนี้เลขธูปที่ปังไปขอเมื่อคืนกับเลขประทัด มันก็มีสองเก้า สองเก้าทั้งคู่เลย ส่วนใครที่งบน้อย ทุนน้อย อยากซื้อหวย ปังฟันให้ตัวเดียวนะ ปังก็มั่นใจของปังแหละ ออกไม่ออกปังไม่รู้ แต่ปังมั่นใจของปังนะ ข้างล่าง ห้าหนึ่ง ตัวเดียวค่ะ งวดนี้ปังคิดว่า ห้าหนึ่ง ข้างล่างตัวเดียว ปังก็ซื้อแล้วด้วย ปังซื้อ ห้าหนึ่ง ตัวเดียวเนาะ ปังจะเน้น ห้าหนึ่ง งวดนี้นะคะ ส่วนข้างบน งวดนี้ตัวเลขมันหลากหลาย เพราะว่าคนฝันแม่นๆ ฝันไม่ค่อยชนกันงวดนี้ แต่ตัวเลข ห้าเก้าสอง ก็จะไปตรงกับปู่สี่ศูนย์ ปู่สี่ศูนย์ให้อะไรอ่ะ ในสามตัวนี้แหละ งวดที่แล้วปู่สี่ศูนย์ให้ หนึ่งเจ็ด ปู่สี่ศูนย์ฝันสี่คืนซ้อนนะคะ เมื่องวดที่แล้ว หนึ่งเจ็ด เข้า งวดนี้ปู่สี่ศูนย์ฝัน ห้าเก้าสอง ใน ในตัวเลขนี้แหละ ปังไม่มั่นใจว่า สองห้าเก้า หรือ ห้าเก้าสอง อะไรประมาณเนี้ย ถ้าใครชอบก็ลองจัดดูนะ ส่วนข้างล่างปังชอบ ห้าหนึ่ง ปังคิดว่า ห้าหนึ่ง ต้องมางวดนี้นะคะ ปีที่แล้วออก ศูนย์ห้าหนึ่ง ข้างบนเนาะ ศูนย์ห้าหนึ่ง ข้างล่างมันจะไม่ได้ว่า เจ็ดเก้า หรืออะไร ศูนย์ห้าหนึ่ง แล้วทีนี้ ทีแรกปังก็ไม่ได้มั่นใจหรอก ก็เวลาปังไปจุดประทัดเนี่ย คือส่วนมากจะเข้าสองตัว สองตัว เหมือนปังเคยไปจุดของงวดแรกจะได้แค่สองตัว จะขอได้ประมาณสามงวด แล้วทีนี้เมื่อ เมื่อ เมื่อคืนปังดูข่าวในช่อง YouTube ที่ว่านายกแถลงการ แถลงการเปิดประเทศวันที่ สิบห้า ตุลาคม เปิดประเทศวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปังก็เลยคิดว่า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง น่าจะมา แล้วก็ได้ในเลขประทัด แล้วก็ น้องฝันแม่นที่งวดที่แล้วเขาฝันใน เจ็ดหนึ่งเจ็ด เนาะ งวดนี้เขาฝัน หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ถ้าใครชอบ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง จัดเลยนะคะ ส่วนสามตัวบน จริงๆปังก็ยังรัก สี่เจ็ดหก สามเจ็ดหก อยู่ ปังก็ซื้อ ห้าเก้าสอง เอ่อ เก้าสามสอง ปังก็ซื้อ อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะไปพิจารณาเล่นกันเอาเอง ปังมาบอกเป็นเพียงแนวทางนะคะ อันนี้คือเลขที่ปังซื้อนะ คือคือ ห้าหนึ่ง ส่วนข้างบนปังก็ซื้อ หนึ่งสาม ก็ซื้อค่ะ ปีพศหกสี่ ก็ซื้อ หกเจ็ด เลขสูตรก็ซื้อนะคะ สามเก้า วันก่อนที่ปังบอกปังก็ยังซื้ออยู่ สามเก้า นะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าพรุ่งนี้ทุกคนที่ได้ดู ดูช่องของปางจะได้เป็นเศรษฐีใหม่นะคะ ถูกลอตเตอรี่ ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกหวยใต้ดินเนาะ จะได้มีเงินแบบกินขนมต่อชีวิตไปอีกนะคะ ช่วงนี้โควิดด้วยแล้วก็ฝนตกทุกวันด้วยนะคะ ลำบากยากเข็นกันมากเลย ทำงานกันก็ไม่ได้ คือคือลำบากไปหมดน่ะ ใครๆก็หวังกับหวยตอนเนี้ย อย่าเอาเงินไปฝากเจ้ามือ เราต้องไปเอาเงินเจ้ามือกันค่ะ พรุ่งนี้คือวันรวยของพวกเรานะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ